สังคมไทยเป็นสังคมคุณธรรม คุณธรรมคืออะไร คุณธรรมจะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร รัฐบาลมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพและคุณธรรม เป็นสังคมที่น่าอยู่ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นเป้าหมายการพัฒนาโดยเฉพาะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และได้ประกาศใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมุ่งส่งเสริมคุณธรรมที่พึงประสงค์ของสังคมไทย สี่ ประการคือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา พอเพียง หมายถึงความพอเพียงในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง มีเหตุ มีผล ใช้ความรู้ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ มีความพอประมาณ พอดี ไม่เบียดเบียนตนเอง สังคมและสิ่งแวดล้อม ไม่ประมาท สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดภาวะวิกฤตจำเป็นต้องมีการใช้จ่ายเงินอย่างพอประมาณ คำนึงถึงสถานการณ์ภายในภาคหน้าไม่กักตุนสินค้าและเผื่อแผ่การเข้าถึงสินค้าและบริการให้ผู้อื่น ก็นับว่าเป็นคุณธรรมพอเพียง ซึ่งถือเป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิตของคนไทยวินัย หมายถึงการยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตน ทั้งวินัยต่อตนเองในการผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้า วินัยต่อองค์กร สังคม ปฏิบัติตามจริยธรรม จรรยาบรรณ และเคารพต่อกฎหมาย เราจะเห็นคุณธรรม วินัย ปรากฏในหลักคำสอนของศาสนาต่างๆมากมาย โดยสามารถนำมาปรับใช้ในวิกฤตนี้ได้โดย การรักษาวินัยในการปฏิบัติตน เช่น สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมหลักเป็นแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง ให้ความร่วมมือในการคัดกรองการทิ้งหน้ากากอนามัย แยกออกจากขยะอื่นๆ เป็นต้น สุจริต หมายถึงความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ สุจริต ยึดมั่นยืนหยัดในการรักษาความจริง ความถูกต้อง ความเป็นธรรมทั้งปวง กล้าปฏิเสธการกระทำที่ไม่ซื่อตรง ไม่ซื่อสัตย์ของบุคคลอื่น ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม สุจริต คือความประพฤติชอบ การไม่ปกปิดข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าไม่ลดคุณภาพและปริมาณของสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค ในภาวะวิกฤตนั้น ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เช่นกัน จิตอาสา หมายถึงการเป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคม สาธารณะ และอาสาลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อันมิใช่หน้าที่ของตน ด้วยความรัก ความสามัคคี เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นของสังคม ของประเทศชาติ โดยมิหวังผลตอบแทน ทำความดีเพื่อความดี เอื้ออาทรต่อคนร่วมสังคมอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นนิสัย จิตอาสา รวมตัว รวมหัวใจ เพื่อทำดี มุ่งเน้นการให้มากกว่าการรับ แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วยให้สังคมไทยมีคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญในการดำรงชีวิต สืบสานความเป็นไทย อยู่ร่วมกันด้วยความสงบ และมีสันติสุข ซึ่งจะทำให้บุคคลมีความดี ความก้าวหน้าในชีวิต และจะทำให้สังคมมีแต่สันติสุขอย่างแท้จริง หากสังคมไทยมีคุณธรรมเป็นรากฐานสำคัญในการดำรงชีวิต เราก็จะชนะวิกฤตนี้ไปด้วยกัน